สถานีอุตุนิยมวิทยาคลองใหญ่เผยใกล้หมดฝนแต่ระวัง 24-25 กันยายนนี้มีฝนตกหนัก ประธานกกต.เดินหน้ารณรงค์ประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งใน 6 อบต. 1 เทศบาล ขณะที่เทศบาลตำบลชำรากมั่นใจใช้สิทธิ์เกิน 60% ส่วนอบต.แสนตุ้งตั้งเป้าใช้สิทธิ์ 80% และสารธรรมวันอาทิตย์กับพระอาจารย์ศักดาสุนทโร ต่อไปนี้พบกับธงชัยมีทัพทีมทีมข่าวแสงสยามเคเบิลทีวีและตราดทีวี .com
สนับสนุนข่าวโดยสำนักงานทางหลวงชนบทจังหวัดตราด คมนาคมปลอดภัย สังคมไทยเป็นสุข โทร 039-512-344 ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานทางหลวงชนบทจังหวัดตราด โรงแรมบ้านปูรีสอร์ทแอนด์สปา โทร 039-542-355-6
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ข่าวท้องถิ่นประจำวันวันนี้กลับมาพบกันนะครับในวันอาทิตย์ที่ 23 เดือนกันยายนปี 2555 กับผมธงชัยมีทัพทิมครับ สถานีอุตุนิยมวิทยาคลองใหญ่นะครับเตือนจังหวัดตราดนะครับให้ระวังฝนในช่วงของวันที่ 24-25 กันยายนนี้เผยว่าขณะนี้นะครับใกล้หมดฤดูฝนแล้วเราไปติดตามรายละเอียดข่าวนี้และข่าวอื่นๆที่น่าสนใจกันครับ นายสมเกียรติวิจารณ์หัวหน้าสถานีอุตุนิยมวิทยาอำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดเปิดเผยว่าขณะนี้จังหวัดตราดและภาคตะวันออกใกล้หมดฤดูฝนแล้วโดยช่วงนี้เป็นช่วงปลายฝนของจังหวัดตราดปริมาณน้ำฝนจะลดลงเรื่อยๆแต่จะมีมรสุมในวันที่ 24-25 กันยายน 2555 นี้ซึ่งประชาชนชาวจังหวัดตราดจะต้องระมัดระวังเนื่องจากมีฝนตกหนักและมีน้ำท่วมหลากและอาจเกิดดินถล่มในอำเภอเกาะช้างด้วยขณะที่คลื่นลมแรงคลื่นมีความสูง 2-3 เมตรเรือประมงขนาดเล็กควรงดออกจากฝั่งนายสมเกียรติกล่าวด้วยว่าในช่วงต้นเดือนตุลาคม 2555 ฝนของจังหวัดตราดจะเริ่มลดลงเรื่อยๆจนถึงสิ้นเดือนตุลาคม 2555 ที่จะเป็นช่วงหมดฝนของจังหวัดตราดและเข้าสู่ฤดูหนาวของจังหวัดตราด ประธานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดตราดนะครับก็เดินหน้าร่วมกับกรรมการการเลือกตั้งท้องถิ่นรณรงค์ประชาสัมพันธ์นะครับให้ออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งใน 6 อบต. 1 เทศบาลครับ นายประทีปจงสืบธรรมประธานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดตราดเปิดเผยว่าในวันที่ 7 ตุลาคม 2555 จะมีการเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบล 5 แห่งในอำเภอเขาสมิงประกอบด้วยตำบลเขาสมิง ตำบลแสนตุ้งและตำบลประณีตอำเภอบ่อไร่ที่ตำบลบ่อพลอยอำเภอคลองใหญ่ที่ตำบลคลองใหญ่ส่วนนายกองค์การบริหารส่วนตำบลมี 3 แห่งที่อำเภอเขาสมิงส่วนอีกแห่งจะมีการเลือกตั้งในวันอาทิตย์ที่ 21 ตุลาคม 2555 คือเทศบาลตำบลชำรากและองค์การบริหารส่วนตำบลเกาะมาทั้งนี้ทางคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดตราดจะได้รณรงค์และจัดกิจกรรมกระตุ้นให้ประชาชนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งเดินทางมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งให้มากที่สุด
ชาวจังหวัดตราดนะครับ ในพื้นที่ของอำเภอเมือง อำเภอบ่อไร่ และก็อำเภอเขาสมิงนะได้โปรดรับทราบว่าในวันที่ 7 ตุลา และวันที่ 21 ตุลานะฮะเป็น2วันที่ท่านจะมีโอกาสได้ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะฮะ ในการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่น และนายก ผู้บริหารท้องถิ่นนะฮะทั้งอบต.5 แห่ง วันที่ 7 ตุลาเนี่ยมีทั้งอบต.เขาสมิงนะฮะอบต.แสนตุ้ง และอบต.ปานีตอันนี้เลือกตั้งทั้งนายกและสมาชิกนะครับวันที่ 7 ตุลาและอีก 2 แห่งคืออบต.คลองใหญ่ อำเภอคลองใหญ่กับอบต.บ่อพลอยอำเภอบ่อไร่นะก็จะเป็นการเลือกตั้งสมาชิกนะฮะซึ่งผู้ที่มีชื่อหรือเป็นคนอยู่ในเขตดังกล่าวเนี่ยทั้ง 5 แห่งเนี่ยได้กรุณาตรวจสอบตัวเองนะครับว่าท่านมีสิทธิ์มีเสียงหรือไม่มีชื่อในบัญชีผู้สิทธิ์เลือกตั้งหรือไม่นะครับนะทั้งหมดนี้เพราะว่าถ้าท่านไม่ไปตรวจสอบล่วงหน้าก่อน แล้วท่านไปใช้สิทธิ์วันนั้นเนี่ยไม่มีชื่อก็จะเป็นเสียโอกาสท่านไป สำหรับความพร้อมในการเตรียมการเลือกตั้งของกกต.นั้นเนี่ย เราได้ดำเนินการไปทำโครงการสมานฉันท์ ผู้สมัครทั้งหมดนะฮะแล้วก็มีการตั้งเจ้าที่ในการเตรียมการเลือกตั้งทั้งหมดเรียบร้อยแล้วรวมทั้งการตัดชุดป้องปรามหาข่าวนะฮะระหว่างก่อนเลือกตั้งนะฮะวันเลือกตั้งก็ดำเนินการเรียบร้อยหมดแล้วนะครับนั้น5แห่งแรกเนี่ยวันที่ 7 ตุลาเนี่ยความพร้อม เราสามารถที่จะดำเนินการเลือกตั้งได้แล้วตั้งแต่เป็นต้นไป สำหรับอีก2แห่งที่เหลือคือวันที่ 21 ตุลานะครับก็คือเทศบาลตำบลชำลากกับอบต.เกาะหมาก2แห่งนี้ เขาเช่นเดียวกันนะครับก็จะเป็นจุดที่เราดำเนินการเลือกตั้งวันที่ 21 ตุลาที่จะถึงนี้นะเดือนหน้าเนี่ยซึ่งอันนี้ก็กกต.จะได้ดำเนินการไปดำเนินการพบปะกับผู้สมัครรับการเลือกตั้ง นะฮะโครงการสมานฉันท์เนี่ยวันที่ 26 ที่ไปชำลาก นะวันที่3ตุลาไปที่เกาะหมากนะฮะอันนั้นก็เป็นจุดหนึ่งที่เราจะเข้าไป เชื่อว่าความพร้อมทั้งสองแห่งเช่นเดียวกันครับก็มีความพร้อมในการเลือกตั้งตามเวลาดังกล่าวเช่นเดียวกันยกเว้นแต่เพียงว่าพี่น้องประชาชนต้องไปสำรวจตรวจสอบสิทธิ์ตัวเองแล้วก็ไปใช้สิทธิ์โดยพร้อมเพรียงกันครับ
ด้านอบต.แสนตุ้งและเทศบาลตำบลชำรากนะครับประกาศใช้สื่อทุกชนิดเพื่อประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งให้มากที่สุดครับ นายพิรายุพิทักษ์นิรพันธ์ปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลแสนตุ้งและผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำองค์การบริหารส่วนตำบลแสนตุ้งอำเภอเขาสมิงจังหวัดตราดเปิดเผยว่าหลังจากที่องค์การบริหารส่วนตำบลแสนตุ้งได้เปิดรับสมัครนายกองค์การบริหารส่วนตำบลและสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลในเขตเลือกตั้งแล้วปรากฏว่ามีนายอภินันท์สว่างไสวอดีตนายกองค์การบริหารส่วนตำบล2สมัยสมัครเพียงคนเดียวส่วนอีก10หมู่บ้านมีผู้สมัครจำนวน34คนโดยแต่ละหมู่บ้านมีผู้สมัคร 3-5 คนโดยตำบลแสนตุ้งมีประชากรจำนวน 6,000 กว่าคนส่วนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งมีจำนวน 4,500 คน ทั้งนี้นายอภินันท์สว่างไสวจะต้องทำคะแนนให้ได้เกิน10%หรือ 450 คะแนนจึงจะได้รับการเลือกตั้งเป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลแสนตุ้งที่จะมีการเลือกตั้งในวันอาทิตย์ที่ 7 ตุลาคม 2555 นี้นายพิรายุกล่าวว่าในส่วนของการประชาสัมพันธ์นั้นได้ตั้งเป้าหมายให้มีผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งเกิน 80% หลังการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาประชาชนมาใช้สิทธิ์กว่า 78% ซึ่งในส่วนของการประชาสัมพันธ์นั้นจะมีกิจกรรมในหลายรูปแบบทั้งการใช้รถแห่วิ่งไปใน 10 หมู่บ้านการติดป้ายประชาสัมพันธ์ขนาดใหญ่และการจัดกิจกรรมพิเศษช่วงก่อนการเลือกตั้งจะทำให้ประชาชนเดินทางมาใช้สิทธิ์เพิ่มมากขึ้น
ค่ะแผนการประชาสัมพันธ์เนี่ยได้วางไว้ล่วงหน้าเป็น3ระยะ ในระยะที่1ก็เมื่อประกาศให้มีการเลือกตั้งก็คือช่วงตั้งแต่14กันยาถึงวันที่20กันยาก็จะเน้นหนักไปในเรื่องของการประชาสัมพันธ์ ทั่วไปส่วนระยะที่2ก็เป็นหลังประกาศให้มีการเลือกตั้งก็จะเน้นหนักในเรื่องของการแจ้งในเรื่องของคุณสมบัติของผู้สมัครแล้วก็รายละเอียดอื่นๆนะคะรวมทั้งในช่วงระยะเวลาดังกล่าวเนี่ยเราจะเริ่มดำเนินการอย่างต่อเนื่องตั้งแต่30กันยา ถึง11ตุลา ส่วนระยะที่3เนี่ยก่อนวันเลือกตั้ง7วันก็คือตั้งแต่14ตุลาถึงวันที่20ตุลาเนี่ย เราก็จะเน้นหนักในเรื่องของการแจ้งวันเวลาสถานที่เลือกตั้งแล้วก็รายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องของผู้มีสิทธิเลือกตั้งบัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิเลือกตั้งเพื่อให้ประชาชนได้มาตรวจสอบก่อนการแสดงตนใช้สิทธิเลือกตั้ง ในส่วนของการตั้งเป้าไว้เนี่ยนะคะเราคาดการณ์ว่าประชาชนในเทศบาลเนี่ยจะไปใช้สิทธิ์ ไม่น้อยกว่า60%ค่ะ แล้วก็จะมีบัตรเสียไม่เกิน3%นะคะ โดยเราจะเน้นในเรื่องของการประชาสัมพันธ์รณรงค์ปลูกจิตสำนึกให้ประชาชนเนี่ยเห็นความสำคัญของการเลือกตั้งนะคะ แล้วก็จัดทำแผนประชาสัมพันธ์ จัดทำกิจกรรมรณรงค์เลือกตั้ง ประชาสัมพันธ์เชิงรุกโดยสื่อต่างๆ พร้อมจะทำหนังสือแจ้งเจ้าบ้านให้ตรวจสอบรายชื่อก่อนการแสดงตนใช้สิทธิเลือกตั้งค่ะ ก็ ในเบื้องต้นเนี่ยเราได้ประชาสัมพันธ์ให้กับผู้ที่ประสงค์จะลงสมัครรับเลือกตั้งนะคะ ให้ทราบถึงลักษณะต้องห้าม แล้วก็ ในวันที่ 26 กันยานะคะ ทางกกต.จังหวัดตราดเนี่ยจะลงมาทำโครงการเลือกตั้งเชิญสมานฉันท์ตั้งแต่เวลา 8:30 น.เป็นต้นไป เราได้แจ้งเชิญชวนประชาสัมพันธ์ผู้สมัครทุกท่าน พร้อมทั้งกำนันผู้ใหญ่บ้านและประชาชนในพื้นที่ที่มีความสนใจเนี่ยให้ลงมาฟัง ในเรื่องของโครงการสมานฉันท์อย่างทั่ว ทั้งพื้นที่ค่ะ
ช่วงนี้เราพักกันสักครู่ครับช่วงหน้าไปติดตามสารธรรมวันอาทิตย์กับพระอาจารย์ศักดาสุนทโรครับ
เอ้ยเมาแล้วครับไม่กลัวโดนตำรวจจับเหรอ
ดูเนี่ยตำรวจอยู่ตรงนี้ เราก็อ้อมมาตรงนี้ เข้าใจนะ
เข้าใจครับ เราตั้งด่านอยู่ตรงนี้เขาหนีมาทางนี้ เราก็ย้ายมาดักตรงนี้ ถูกต้องไหมครับ
ถูกต้อง ลุย
เมาแล้วขับ ถูกปรับถูกจับคุมประพฤติ
โรงแรมบ้านปูรีสอร์ทแอนด์สปา บริการห้องพักหรูหราสะดวกสบาย ทั้งแบบเตียงเดี่ยวและเตียงคู่ ห้องพักขนาดใหญ่สำหรับ 6 เตียง พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกมากมาย อิ่มเอมกับบรรยากาศยามเย็น โรงแรมบ้านปูรีสอร์ทแอนด์สปา บ้านแหลมหิน โทรศัพท์ 039 542 355-6
จังหวัดตราด ร่วมกับคณะกรรมการเครือข่ายโอท็อปจังหวัดตราด และหอการค้าจังหวัดตราด ขอเชิญเที่ยวงาน การจัดแสดงและจำหน่ายสินค้าโอท็อปสีสันตะวันออก Festival ระหว่างวันที่ 19 ถึง 23 กันยายน 2555 ณ บริเวณ 3 แยกหน้าเมือง อำเภอเมืองจังหวัดตราด ช็อป ชม ชิม สินค้าโอท็อป อาทิเช่นสินค้าประเภทอาหาร เครื่องแต่งกาย ของใช้ต่างๆ และสินค้าโอท็อปจากจังหวัดตราด รวมถึงผลิตภัณฑ์ชุมชนท้องถิ่น
ขอความเจริญในธรรมแก่ท่านผู้ชมทั้งหลาย ในช่วงเดือนกันยายน เป็นเดือนที่เลยจากเดือนของความกตัญญู ซึ่งจริงๆแล้วหลายคนก็จะคิดว่า ในช่วงเดือนสิงหาคมเนี่ยเป็นช่วงของเดือนแห่งความกตัญญู แล้วก็แสดงความรักต่อพ่อต่อแม่กันอย่างเต็มที่ล้นหลาม หลังจากนั้นไปก็แสดงความรักน้อยลง ซึ่งความจริงแล้ว เป็นความคิดที่ยังไม่ถูกต้องนัก เพราะความรักสามารถที่จะเจือจาน ให้กับบุคคลทั้งหลาย ไม่ใช่ลำพังเฉพาะแม่พ่อ ในเดือนอื่นๆ ก็มีความสำคัญ มีความสำคัญในตัวของเดือนนั้นๆ แต่จะพูดถึงเรื่องของเดือนของปีของวัน ก็เป็นเพียงแค่เรื่องของการกำหนดนับตามเรื่องของเวลา แต่ที่สำคัญที่สุดนั้นก็คือ การที่เราจะต้องทำความดีอยู่ทุกนาที ใครคิดว่าเวลามีความสำคัญน้อย ก็ลองไปถามคนที่พลาดในเรื่องของเวลา ว่าปีนี้เสียดายจังเลยไม่ได้ทำ เดือนนี้เสียดายเหลือเกินไม่ได้ทำ วันนี้เสียดายเหลือเกินไม่ได้ทำ ไม่ได้ทำอะไรหลายสิ่งหลายอย่างที่คิดว่าน่าจะต้องทำ นั่นคือคนที่เสียโอกาส โอกาสมาถึงเราทุกวันและสามารถที่จะจับตัวโอกาสนี้ได้ แต่หลายครั้งที่ปล่อยให้ตัวโอกาสเลยผ่านไป แล้วก็ไม่สามารถที่จะคว้าและจับมันได้เลย มันก็กลายเป็นอดีตแห่งความทรงจำไปซะแล้ว ดังนี้เราจึงจะได้เห็นร่วมกันว่า ในโลกแห่งความเป็นจริงทุกๆอย่าง ทุกอย่างในโลกล้วนแต่มีเรื่องของค่าเวลา มานับเป็นเกณฑ์ เรากำหนดเกณฑ์การกันด้วยเรื่องของเวลา และเวลานี้ ก็ไม่ใช่ใครจะมาฆ่ากันง่ายๆ หลายคนบอกว่า วิ่งเล่นฆ่าเวลาไปก่อน นอนเล่นฆ่าเวลาไปก่อน เป็นคำพูดที่น่ากลัวท่าน เพราะเป็นคำพูดของคนที่รู้สึกว่าเวลาไม่มีค่า ก็เลยฆ่าด้วยคอระฆัง เวลาไม่มีค่าด้วยคอควายสระอาไม่เอก แต่กลับไปฆ่าเวลาด้วยคอระฆัง สระอาไม่เอก มันจึงกลายเป็นบุคคลกลุ่มหนึ่งที่รู้สึกว่าเวลาเป็นของที่ฆ่ากันได้ แต่ในนัยยะของพระพุทธเจ้าแล้ว เวลามีความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง และสามารถที่จะ มีอะไรต่างๆเกิดขึ้นในเรื่องของเวลานั้นๆ จนทำให้เราจะต้องมาปรับในเรื่องของการเวลากันให้ถูกต้อง วันนี้จะได้พูดถึงในเรื่องของ เราจะเห็นได้ว่าแม่หลายๆคน เลี้ยงลูกด้วยความรัก แต่มีคุณแม่อยู่คนหนึ่ง ซึ่งหลายท่านอาจจะเคยชมแล้ว แม่ที่ไม่มีมือเลยทั้งสองข้าง และแม่ที่มีขาซ้ายอยู่ข้างเดียว อีกข้างหนึ่งเป็นขาขวา ก็มีสองข้างนั่นแหละนะเพียงแต่ขาซ้ายมีข้างเดียว แม่มีขาแค่สองข้างซ้ายหนึ่งข้างขวาอีกข้างหนึ่งแต่เลี้ยงลูกได้ทั้งที่ตัวเองไม่มีมือ นั่นคือเรื่องของการที่ผู้หญิงคนนี้บอกว่าฉันเสียดาย เสียดายที่วันนั้น ไม่น่าที่จะไปทำงานและพลาดพลั้งเผลอทำให้มือเข้าไปในเครื่องจักรจนมือขาดไปหมดสองข้าง เสียดายวันนี้ที่ฉันมีขาเพียงแค่สองข้างแต่เรื่องของเวลามันก็เรื่องของเวลามันผ่านไปแล้วก็ช่างมัน วันนี้จะมาเริ่มกันใหม่ มาทำกันแบบจริงจังเสียทีว่าเรานี่จะต้อง อาศัยเท้าที่เหลืออยู่อาศัยพละกำลังที่มีอยู่ มาทำให้ลูกของเรานั้นเจริญเติบโตขึ้นไปทั้งที่เรามีเพียงแค่สองเท้าสองมือไม่มี นี่คือคนที่ต่อสู้ในเรื่องของเวลาและเอาความรักเข้ามาประดับขอบจาน เรียกว่าอาหารหนึ่งจานในชีวิตนี้มีสิ่งที่มาประดับคือในเรื่องของบุพการีบุคคลผู้ทำอุปการะก่อน เวลา มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งมีความสำคัญมากมายหนักหนาขอให้ท่านทั้งหลายอย่าได้ใช้คำว่าค่าเวลาแต่ต้องให้ใช้คำว่ารู้คุณค่าของเวลาและเราจะใช้เวลาอย่างทนุถนอมและเป็นประโยชน์ก่อนที่จะไม่มีโอกาสได้ใช้ เวลาในการที่จะ หายใจและทำความดีทุกๆประการ ขอให้ทุกท่านจงเป็นผู้ที่มั่นคงอยู่ในกาลเวลาทำความดีทุกขณะจิตและเราจะมีความสุขอยู่ในโลกนี้อย่างที่ใครๆก็อิจฉาว่าเราสร้างสุขในเวลาที่หลายคนเขาฆ่าทิ้งได้อย่างสบายๆนั่นคือความสุขที่แท้เจริญพร
เปิดบริการแล้ว รถตู้ร่วมบขสบริษัทเกาะช้างกรุงเทพเดินรถ คุณสามารถสำรองที่นั่งได้ล่วงหน้าก่อนเดินทาง 7 วัน อนุสาวรีย์ใต้สถานี BTS อนุสาวรีย์โทร 090 818 1828 สถานีขนส่งหมอชิด ช่องขายตั๋วที่ 43 โทร 084 148 1551 สถานีขนส่งตราด โทร 039 525 222 ท่าเรือเฟอร์รี่ โทร 090 818 1833 เกาะช้างฟังอ่าวสับปะรด โทร 090 818 1844 สถานีขนส่งเอกมัย โทร 090 818 1855 เอกมัยรถออกเวลา 6 นาฬิกา 8 นาฬิกา 10 นาฬิกา 12 นาฬิกา 16 นาฬิกา และ 18 นาฬิกา เก็บบันทึกความน่ารักของลูกน้อยทุกช่วงวัย ที่คิดกลับกลับวัยซน เราเน้นความเป็นธรรมชาติของเด็กด้วยบรรยากาศห้องแอร์เย็นสบาย และเป็นกันเอง ให้คุณได้ภาพสดสวยของลูกน้อย อย่างมืออาชีพ พิเศษสำหรับโปรโมชั่นฉลองเปิดร้านใหม่ ถ่ายฟรี พร้อมรับรูปขนาดจัมโบ้ 5x7 นิ้ว ฟรีทันที 1 ใบ โทรจองคิววันนี้ที่ 039 521 277
และช่วงนี้เราไปติดตามข่าวในรอบ 24 ชั่วโมงครับ กกต.ตราดนะครับประชุมรับทราบการจัดการเลือกตั้งอบต. 5 แห่งครับ ที่ห้องประชุมสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดตราดอำเภอเมืองตราดนายประทีปจงสืบธรรมประธานกรรมการการเลือกตั้งพร้อมคณะกรรมการอีก 4 คนรวมทั้งเจ้าหน้าที่คณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดตราดร่วมประชุมเพื่อสรุปงานและร่วมพิจารณาในวาระต่างๆโดยเจ้าหน้าที่กกต.ตราดได้เสนอให้ที่ประชุมทราบว่าองค์การบริหารส่วนตำบลทั้ง 5 แห่งได้กำหนดหน่วยเลือกตั้งและที่เลือกตั้งดังนี้องค์การบริหารส่วนตำบลเขาสมิงมีจำนวน 9 เขตเลือกตั้งเขตเลือกตั้งละ 1 หน่วยเลือกตั้งองค์การบริหารส่วนตำบลแสนตุ้งมี 10 เขตเลือกตั้งเขตเลือกตั้งละ 1 หน่วยเลือกตั้งองค์การบริหารส่วนตำบลปานีตมีจำนวน 10 เขตเลือกตั้งเขตเลือกตั้งละ 1 หน่วยเลือกตั้งองค์การบริหารส่วนตำบลบ่อพลอยมี 7 เขตเลือกตั้งเขตเลือกตั้งละ 1 หน่วยเลือกตั้งและองค์การบริหารส่วนตำบลคลองใหญ่มี 9 เขตเลือกตั้งเขตเลือกตั้งละ 1 หน่วยเลือกตั้งขณะเดียวกันได้มีการกำหนดจำนวนป้ายหาเสียงรวมทั้งสถานที่ตามหลักเกณฑ์ที่กกต.กำหนดให้ผู้สมัครเลือกตั้งทั้งนายกและสมาชิกสภาด้วย
จากวัน ที่เฝ้าคอย จากทางที่มืดมน สู่ถนน กว้างไกล ขอบคุณที่ให้ทาง ขอบคุณ
เราภูมิใจที่เป็นส่วนหนึ่งบนเส้นทางชีวิตของคนไทย กรมทางหลวงชนบทเชื่อมโยงทั่วไทย เชื่อมใจคนทั้งชาติ
มิติใหม่ของคนเมืองตราด The Night ตรงข้ามร้านอาหารหนองบัว พบกับระบบแสงสีเสียงเต็มรูปแบบ บริหารงานโดยทีมงานมืออาชีพ เปิดบริการตั้งแต่ 18 นาฬิกาถึง 24 นาฬิกา และพบกันทุกค่ำคืนที่ The Night
วันนี้ขอบคุณไปยังแสงสยามเคเบิลทีวีท่านผู้ชมสามารถติดตามรายละเอียดของข่าวได้ที่ Facebook ตราดทีวีวันนี้ผมธงชัยมีทัพทิมพร้อมด้วยทีมงานลาไปก่อนวันนี้สวัสดีครับ